สวัสดีครับ วันนี้นอกเหนือจากการปล่อย iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สาม ออกมาให้อัปเดต แต่รุ่นเก่าเราไม่ทิ้งครับ เพราะ Apple ยังปล่อย iOS สิบสองจุดห้าจุดสี่ มาให้อัปเดตกันด้วย สำหรับ iOS สิบสองจุดห้าจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในการอัปเดตครั้งนี้ Apple ไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่หรือความสามารถอะไรใหม่เข้ามานะครับ แต่เป็นการอัปเดตสำคัญที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับ iPhone ของเพื่อนๆ ในส่วนของชุดคำสั่ง หน่วยความจำ และ WebKit ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังครับ ซึ่ง Apple คอยอัปเดตเพื่อปกป้องและป้องกันผู้ใช้อย่างต่อเนื่อง เมื่อพบว่ามีความพยายามใช้ช่องทางใหม่ๆ ในการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้ ซึ่ง Apple แนะนำให้ผู้ใช้ iPhone อัปเดตกันทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่อัปเดตกันแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ